ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษย์ไม่เคยหยุดที่จะคิดค้นอาวุธทำลายล้าง และหนึ่งในอาวุธทำลายล้างที่รุนแรงที่สุดที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้น นั่นคืออาวุธนิวเคลียร์นั่นเอง และเมื่อมีการคิดค้นอาวุธนิวเคลียร์ ก็ต้องมีสถานที่ที่ใช้ทดลองสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่องครับ วันนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูล 10 จุดทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในอดีตรอบโลก part ที่ 1 กันครับ 1. เกาะบิกินี่หมู่เกาะมาร์แชล ที่นี่เป็นหนึ่งในที่ทดลองนิวเคลียร์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก เพราะเป็นที่แรกๆที่มีการเปิดเผยผลการทดลองออกสู่สาธารณะ รวมถึงชื่อเกาะบิกินี่ที่จำง่ายสุดๆ เกาะนี้อยู่ระหว่างฮาวายและออสเตรเลีย แต่เดิมนั้นเป็นเกาะปะการังที่สวยงาม และมีผู้คนอาศัยอยู่ จนกระทั่งปีค.ศ. 1945 กองทัพสหรัฐเลือกใช้ที่นี่เป็นที่ทดลองปรมาณู โดยอพยพผู้คนออกจนหมด แล้วใช้ที่นี่ทดลองอยู่ประมาณ 12 ปี ทดลองนิวเคลียร์ไปประมาณ 23 ลูก ผลจากการทดลองบนเกาะนี้เป็นต้นแบบในการพัฒนาระเบิดปรมาณูที่ใช้กับ hiroshima and nagasaki จนกระทั่งปีค.ศ. 1957 เกาะนี้จึงถูกประกาศให้เป็นเขตปลอดกัมมันตภาพรังสี แต่หมู่เกาะถูกทดลองจนพรุนขนาดนี้ คงไม่มีใครอยากกลับมาอีกแล้ว ปัจจุบันเกาะบิกินี่เป็นหนึ่งในจุดดำน้ำยอดนิยมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งยังใช้เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องต่างๆ และที่เด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องก็อดซิลล่านั่นเอง 2. โดมกระบองเพชรหมู่เกาะมาร์แชล ต่อเนื่องจากการทดลองในแถบเกาะมาร์แชลและบริเวณใกล้เคียง บริเวณแปซิฟิกตอนใต้ที่ต่อเนื่องยาวนานเป็น 10 ปี แถบนั้นจึงเต็มไปด้วยซากสิ่งของตกค้างด้วยกัมมันตภาพรังสี ช่วงปลายยุคสงครามเย็น ประมาณปีค.ศ. 1970 กองทัพสหรัฐจึงเริ่มเข้าเก็บกวาดนำเศษซากไปฝังบริเวณที่หลุมที่เกิดจากการทดลองนิวเคลียร์ เรียกว่าโดมกระบองเพชร โดยโดมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 106 เมตร ตัวโดมสร้างจากคอนกรีต และถึงแม้ตัวโดมจะมีป้ายเตือนให้ระวังการปนเปื้อนปักเอาไว้ ก็ไม่อาจห้ามให้ผู้ที่สนใจหลุมนิวเคลียร์นี้เดินทางมาชมความแปลกตาของที่นี่ได้ 3. สถานีทดลองหลักสหภาพโซเวียตในคาซัคสถาน มาอีกฟากของสงครามเย็นกันบ้าง นั่นคือสถานีทดลองของโซเวียต มีอีกชื่อหนึ่งว่าโพลีกอน มีการปิดเมืองเพื่อใช้ทดลองยิงขีปนาวุธโดยเฉพาะ โดยทดลองไปทั้งหมด 456 ครั้ง ในช่วงปีค.ศ. 1949 ถึงปีค.ศ. 1989 รวมถึงการทดลองใต้ดิน 340 ครั้ง และบนอากาศ 116 ครั้ง รวมๆเทียบแรงระเบิดรวมแล้วมากกว่าฮิโรชิมาประมาณ 2,500 ลูกเลยทีเดียว ปัจจุบันหลุมนิวเคลียร์นี้โดนน้ำท่วมขังไปเป็นจำนวนมาก 4. เกาะโนวายา ประเทศ russia เกาะโนวายาเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปในมหาสมุทรอาร์กติกตอนเหนือของ russia มันดูเป็นเกาะที่รกร้างไม่มีอะไรน่าสนใจเลย นั่นแปลว่ามันเหมาะแก่การทดลองนิวเคลียร์มากกว่าสิ่งอื่นใด เกาะนี้ถูกเริ่มต้นทดลองนิวเคลียร์ในปีค.ศ. 1945 มีการทดลองนิวเคลียร์ประมาณ 224 ครั้ง หนึ่งในนั้นเป็นการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก นั่นคือการทดลอง tsar bomba ที่ทดลองในปี 1961 ความรุนแรงระดับ 57 เมกะตัน รุนแรงกว่าการระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิหลายเท่า ปัจจุบันเกาะนี้ถูกใช้เป็นฐานทัพทหารเรือสำราญหลายๆลำยังล่องผ่านตอนใต้ของหมู่เกาะนี้อีกด้วย 5. มาลาลินกา ประเทศออสเตรเลีย มาลาลินกาเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลีย ใช้เป็นที่ทดลองนิวเคลียร์ของกองทัพอังกฤษในช่วงปีค.ศ. 1950 เนื่องจากในประเทศอังกฤษไม่มีพื้นที่ให้ทำการทดลองได้ เลยโยกย้ายมาทดลองที่ออสเตรเลียซะเลย ซึ่งมีเนื้อที่เหลือเฟือ ซึ่งตอนนั้นชาวพื้นเมืองอบอริจินอาศัยอยู่ ทางการจึงแก้ปัญหาด้วยการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย หลังจากการทดลองใช้เวลานานมากกว่าที่กัมมันตภาพรังสีจะหมดไป ถึงปี 2000 จึงประกาศให้บริเวณนี้ปลอดภัย แต่ชาวพื้นเมืองที่โยกย้ายถิ่นฐานออกไปยังคงไม่ได้รับอนุญาตให้กลับเข้าไปใช้ชีวิตที่นั่นอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 10 จุดทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในอดีตจากรอบโลก part ที่ 1 ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ